เวลาที่เราทำใจให้สงบ ใจก็จะปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางลาภยศสรรเสริญ ปล่อยวางความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกาย ปล่อยวาง ร่างกาย พอเราปล่อยวางได้แล้ว เวลาที่เราจะต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะเราจะไม่ยึดไม่ติด เราจะไม่มีความอยาก ให้สิ่งต่างๆอยู่กับเราไป ไม่มีวันสิ้นสุด เราพร้อมที่จะให้สิ่งต่างๆจากเราไป เมื่อถึงเวลาที่จะต้องมีการพลัดพรากจากกัน นี่คือ สิ่งที่เราจะได้รับจากการฟังเทศน์ฟังธรรม คือได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ได้เป็นของเรา จะต้องมีการพลัดพรากจากกัน และวิธีที่จะพลัดพรากจากกันอย่างมีความสุข ก็คือเราต้อง มาทำใจให้สงบกัน ใจสงบแล้วใจก็จะปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นี้ได้ ตอนที่เรานั่งสมาธิแล้วใจสงบ ตอนนั้นเราก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ชั่วคราว ดังนั้นเราก็ ถ้าอยากจะ พัดพรากจากสิ่งต่างๆอย่างไม่ทุกข์ อย่างสบายใจ เราก็ต้องมาหัดปล่อยวางกัน หัดนั่งสมาธิกัน หัดเจริญสติกัน แล้วเราจะ มีความสุขใจอิ่มใจ แล้วจะทำให้เราไม่เดือดร้อน เวลาที่เรา จะต้อง มีการจากสิ่งต่างๆ ไป ถ้าเราไม่นั่งสมาธิเราจะทำใจไม่ได้ เราจะปล่อยวางไม่ได้ ถึงแม้เราจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่ได้เป็นของเรา ที่เราจะต้องพลัดพรากจากกันไป แต่พอถึงเวลา เราก็ยังมีความอยาก ไม่ ไม่อยากพลัดพรากจากกัน แต่ถ้าเรา ฝึกทำสมาธิอยู่เรื่อยๆ ใจของเราก็จะ ปล่อยวางได้ แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ กับการพลัดพราก จากสิ่งต่างๆไป ดังนั้นหน้าที่ของเรา ก็คือการมา หัดนั่งสมาธิกัน หัดปล่อยวางกัน เวลาเรานั่งหลับตาดูลมหายใจเข้าออกก็ดี หรือบริกรรมพุทโธพุทโธก็ดี เวลานั้นเราไม่สนใจกับลาภยศสรรเสริญ ไม่สนใจกับความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่สนใจกับร่างกาย ก็แสดงว่าเรากำลัง เริ่มหัดปล่อยวางกัน เวลานั่งหลับตาดูลมหายใจบริกรรมพุทโธนี่ เป็นเวลาที่เรากำลังปล่อยวางสิ่งต่างๆแต่ เรายังนั่งไม่ได้นาน และนั่งไม่ถึงขั้นที่ปล่อยอย่างจริงจัง นั่งอยู่เนี่ยนั่งแบบกำลังต่อสู้กัน ระหว่างการปล่อยกับการไม่ปล่อย ถ้าเราเผลอไม่ได้พุทโธไม่ได้ดูลมหายใจเข้าออก เราก็จะกลับไปคิดถึงลาภยศสรรเสริญคิดถึงรูปเสียงกลิ่นรส คิดถึงร่างกาย มันก็จะทำให้เรากลับไป ยึดติดกับ สิ่งต่างๆแต่ถ้าเราดึงกลับมาได้ ดึงให้มาอยู่กับพุทโธพุทโธไปได้ เราก็ปล่อยวางได้ ในตอนต้นนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กัน ระหว่างความยึดติดกับความไม่ยึดติด ระหว่างการมีพุทโธ หรือกับการไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆถ้าเราไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆก็แสดงว่าเรา กำลังไปยึดติดกับสิ่งต่างๆอยู่ ถ้าเราพุทโธพุทโธ ก็แสดงว่าเรากำลังปล่อยสิ่งต่างๆแล้วถ้าพุทโธของเรามีกำลังมากกว่า มันก็จะดึงให้เราเข้าไปสู่ จุดที่เราปล่อยวางได้จริงๆก็คือเวลาจิตรวมเป็นสมาธิ เวลาที่จิตตกหลุมตกบ่อ หรือวูบลงไปแล้วก็นิ่ง แต่วูบแบบไม่หลับวูบแบบรู้ตัว วูบว่ากำลังจิตกำลังนิ่งจิตกำลังสบาย จิตกำลังไม่ต้องพุทโธแล้ว เพราะไม่มีอะไรดึงจิตให้ไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดถึงคนนั้นคนนี้คิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว จิตได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วชั่วคราว แล้วเดี๋ยวไม่นานก็ กำลังของสติก็จะอ่อนลง พอกำลังสติอ่อนลง กำลังของ ความอยากความโลภก็จะมีกำลังมากขึ้น กำลังของความหลงของความมืดบอดก็จะมีกำลังมากขึ้น ก็จะดึงจิตให้กลับไปยึดไปติดกับ ลาภยศสรรเสริญยึดติดกับรูปเสียงกลิ่นรสใหม่ เราก็ต้องดึงใช้พุทโธแยกออกมาใหม่ บริกรรมพุทโธต่อไป หรือถ้าไม่บริกรรมพุทโธ ถ้าเราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถ แต่ใจเรายังทำงานต่อได้ จะใช้พุทโธต่อก็ได้ หรือจะใช้ปัญญาใช้แสงสว่างแห่งธรรม มาสู้กับความมืดบอดก็ได้ แสงสว่างแห่งธรรมก็คือ สัพเพธัมมาอนัตตา ของต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ที่เป็นของเรานี้ เป็นของเราเพียงชั่วคราว ไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง สักวันหนึ่งจะต้องมีการพลัดพรากจากกันอย่างแน่นอน เราไม่ต้องสงสัยเพราะเราดูคนอื่นได้ คนที่เขาแต่เราไม่ คือเวลาเราออกจากสมาธิมาแล้ว เราไม่เตือนใจเราอยู่เรื่อยๆว่าของต่างๆนี้ไม่ได้เป็นของเรา สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นของเรา บุคคลต่างๆไม่ได้เป็นของเรา ร่างกายนี้ไม่ได้เป็นของเรา ถ้าเราคอยเตือนอยู่เรื่อยๆพอเวลาที่เราเกิดการสูญเสีย เกิดการพลัดพรากจากสิ่งต่างๆจากบุคคลต่างๆเราจะไม่รู้สึกเสียอกเสียใจ เราจะไม่ร้องห่มร้องไห้ เพราะว่าเราจะเตรียมตัวเตรียมใจ ปล่อยวางอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ปล่อยเป็นแล้วถ้าเรานั่งสมาธิเป็น ถ้าเรายังนั่งสมาธิไม่เป็น เวลาเราคิดว่าของต่างๆไม่ใช่เป็นของเรา เราก็ยังไม่ปล่อย เพราะเรายังปล่อยไม่เป็น ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเราจะต้องเสียสิ่งต่างๆไป แต่พอเวลาเสียเราก็ยังเสียอกเสียใจกัน เพราะเรา ไม่ได้ฝึกนั่งสมาธิกัน ไม่ได้ฝึกปล่อยวางกัน เพียงแต่ฝึกสอนใจให้รู้ว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นของเรา จะต้องมีการพลัดพรากจากเราไป แต่พอถึงเวลาที่พลัดพรากจากกัน เราก็ทำใจไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้นั่งสมาธิ ถ้าเรานั่งสมาธิเป็น แล้วเรารู้ว่าเราจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป พอเวลาถึงเวลาที่จะพลัดพรากจากกัน เราก็จะ ไม่รู้สึกทุกข์ใจ เพราะเราจะปล่อยได้ เพราะเราจะยอมรับความจริง ว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา เราจะเตรียมตัวเตรียมใจคืนของต่างๆที่เรามีอยู่นี้ไป ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะที่จะต้องทำก็มีสองอย่าง คือพยายาม สร้างแสงสว่างแห่งธรรมให้เกิดขึ้นอยู่ในใจเราตลอดเวลา ก็คือคอยเตือนใจเราอยู่เรื่อยๆว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ของต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย เป็นของที่เรายืมมาชั่วคราวเท่านั้น แล้ว ข้อที่สองก็คือ เราต้องมา หัดปล่อยวางมันในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นของเรา เราก็ต้องมาหัดปล่อยกัน เพราะถึงแม้ว่าจะรู้แต่ใจยังไม่ยอมปล่อย เพราะยังปล่อยไม่เป็น เพราะยังมีตัวที่คอยผูกใจให้ยึดให้ติดอยู่กับสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เป็นของเรานั่นเอง เราก็ต้องมาแกะไอ้ตัวที่ยึดติด ยึดยึดใจให้ติดกับสิ่งต่างๆตัวที่ยึดติดก็คือตัวอุปทาน ตัวกิเลสตัณหานี่เอง ตัวความอยากตัวความโลภ เราสามารถที่จะแกะ หรือตัดตัว เหล่านี้ได้ด้วยการนั่งสมาธิ เวลาเรานั่งสมาธิทำใจให้สงบ เราก็จะแกะอุปทานแกะ ความโลภความอยากได้ในสิ่งต่างๆไป เพราะเวลานั่งสมาธินี้เราปล่อยวางทุกอย่างนั่นเอง ตอนที่ใจสงบนี้ใจไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับลาภยศสรรเสริญ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับร่างกายเลย ปล่อยวางได้ พอเราปล่อยวางได้แล้ว เวลาที่เรา ออกจากสมาธิมาเราก็สอนใจว่าอย่าไปยึดอย่าไปติด เวลาจะกลับไปยึดไปติดก็สอนใจว่า มันไม่ได้เป็นของเรา เราจะต้องพลัดพรากจากมันไป วันใดวันหนึ่ง เวลาใดเวลาหนึ่ง ถ้าเราไปยึดติดเดี๋ยวเวลาจากกันก็จะทุกข์ ถ้าเราไม่ยึดติดมันก็จะไม่ทุกข์ นี่คือการ สอนใจด้วยแสงสว่างแห่งธรรม แล้วก็ ปฏิบัติใจให้มีกำลังที่จะปล่อยวาง สิ่งต่างๆตามที่แสงสว่างแห่งธรรม ได้สอนใจได้บอกใจไว้ เราต้องมีสองอย่างมีแสงสว่างแห่งธรรมคือปัญญา และมีกำลังของใจคือสมาธิ ที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆถ้าเรามีสองอย่างแล้วสองอย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ จะทำให้เราไม่เกิดความทุกข์ใจ กับเวลาที่เราจะต้องเกิดการพลัดพรากจากกัน ใจของเรานี้จะไม่ รู้สึกอะไร ใจของเราจะรู้สึกสงบสบาย ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายใจ เหมือนกับไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย นี่คือ แสงสว่างแห่งธรรมที่เราจะได้รับจากการที่เราเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเข้าหาพระพุทธเจ้าก็ดีเข้าหาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดี เข้าหาพระอริยสงฆ์สาวกก็ดี ท่านก็จะให้แสงสว่างแห่งธรรมเหมือนกัน